นะจ๊ะเพื่อนๆกล้วยเราที่เราปอกแล้วนะจ๊ะเราต้องใส่ถุงมือปอกนะจ๊ะเพราะว่า เราจะทำกล้วยผงนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ไปฝานนะจ๊ะเพื่อนๆฝานเป็นแว่นและตากแดดนะจ๊ะเราเอาไปปั่นนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ย ก็ล้างใส่น้ำนี่ใส่เกลือหน่อยนึงนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วเราก็จะไปฝานเล็กๆนะเพื่อนๆแล้วเราก็สไลด์เขานะคะบางๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาไปตาก นี่นะคะเพื่อนๆคะเราจะเรียงอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปตากนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า และเราจะมาทำกล้วยผงนะคะเพื่อนๆ กล้วยที่เราตากแดดแล้วนะจ๊ะ เราจะมาปั่นเพื่อนผง กล้วยเรา เพื่อนๆถ้าเรามาปั่นแล้วนะจ๊ะ แล้วก็มันร่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วเราก็มาร่อนอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยข้างล่างตัวนี้นะจ๊ะ ร่อน ผงกล้วยเพื่อน เราจะชง ผงกล้วยนะจ๊ะเพื่อนๆผงกล้วยดิบนะจ๊ะ ผงกล้วย1ช้อนชาแล้วค่ะเพื่อนๆแล้วก็น้ำ เท่าไหร่เนี่ย น้ำร้อยประมาณ130นะจ๊ะ นี่จ้ะ130แก้ว30นิดๆนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ เราใส่น้ำ ร้อนแล้วเราก็ชงนะจ๊ะเพื่อนๆกิน ตอนท้องว่างนะเพื่อนๆนะแก้กรดไหลย้อนนะจ๊ะเพื่อนๆแก้กระเพาะได้ดีเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่หน้าก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่ ดีแม่ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่